สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องคันคาย ชาแนลครับพี่น้อง มื้อนี้เข้าป่าเข้าดงอีกแล้วครับ หลังเลิกงาน ตอนนี้อยู่ดงไผ่ครับ มาหาหน่อไม้ มื้อนี้มาสองคนกับแม่บ้านครับผม เดี๋ยวเราไปลุ้นไปชมนำกันเนาะครับ ว่ามันสิหมานส่ำใด ไปลุ้นไปชมนำกันครับผม พ้อแล้วครับหน่อหนึ่ง หน่อน้อยๆ แม่บ้านกำลังหักเอา นั่นหน่อใหญ่อีกหน่อหนึ่งครับ เห็นบ่พี่น้อง อู้ หน่อบักอย่างงามเลย หน่อใหญ่ๆ ครับ ตันๆ
เขามันยังไก่แถมจะทิ่มตากัน
นั่นละ เสียบเลย ดูเสียงพี่น้อง ฟังเอาครับ มาเสียบทางพี้ ได้บ่ เดี๋ยวให้แม่บ้านจัดการก่อน งัดไปพุ่นติล่ะ เอายากครับพี่น้อง ไผ่หนามครับผม งัดไปพุ่นเลย โป๊ะ เฮ็ดจังใดล่ะบัดนี้ ต้องให้ลงมือเอง จังสิได้ หนามกะหลายพี่น้องเอ้ย นี่ครับผม หน่องามๆ ครับ ไปลุ้นไปชมกันต่อครับผม ย่างเข้าไปเรื่อยๆ ครับ กอไผ่มีหลายกออยู่ หน่อหนึ่งครับ อู้ อ่อนดีขนาด เหือดนะ หน่องามๆ เลยครับ โอ้ นี่ครับผม หน่องามๆ ครับ นี่ ต้องแถวร่องน้ำนี่พี่น้อง จังคัก นี่ครับผม เขาก็เอาคือกันตามร่องน้ำนี่ นี่ครับ เขาตัดคือกันครับผม เขามาเอาคือกันครับ
โอ้
น้ำ นี่ครับผม มาเอาทางพี้อีกหน่อหนึ่ง หน่องามๆ โอ้ งามอยู่ นี่ครับ ต้องระวังครับผม น้ำหลาย นี่ครับ
โอ้ ได้อยู่
นี่ครับผม ไปลุ้นไปชมกันต่อครับ อีกหน่อหนึ่งครับผม นี่ครับ
ได้บ่
เอาหน่อบิดนี่แหละพี่น้อง หน่ออยู่ข้างล่างบ่มีละ เอาหน่อข้างเทิงนี่ละ
เออ
เอายาก น้ำก็พอน้ำ ได้จนได้พี่น้อง นี่ครับผม โอ้ หน่อนี้งามคักขนาดพี่น้อง อุ้ย แน่นเอียดเลย นี่ครับผม หน่อใหญ่ๆ เลย หนึ่งครับ ก้อนนี้หลายหน่ออยู่ อุ้ย แน่นนั่นตัดเลยพี่น้อง อุ้ย เบิ่ง มีแต่หน่องามๆ อุ้ย เบิ่งพี่น้อง สวยๆ เลยครับ
นี่สองหน่อจ้า
มีดกระแทกสิบ่เข้าพี่น้องเอ้ย แน่นหลาย มันอ่อนอยู่เด้ แต่ว่ามันแน่นคัก อุ้ย เบิ่ง อีกหน่อหนึ่ง คนเอากับเขาลำบาก นี่ครับ ใหญ่ๆ เลยครับพี่น้อง อุ้ย ฟังเสียงเอา โอ้ย อู้ งามคัก โอ้ย ปาด เสียงตัดไหม ตัดหญ้าแข้งตัวนี้ อุ้ย หนามก็พอปานนั้นพี่น้องเอ้ย เอายาก เบิ่งล่ะ พี่ เอ้ย ไข่แน่ อ่อนแน่อยู่ คันเอาล่างกว่านี้เอาบ่ได้ดอก แข็ง ปาด
ตา
ได้บ่ ต้องได้ไหม โอ้ย ข้างในหน่อบักใหญ่หนึ่ง เอาบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย นี่ครับ
ลังถางค่ะพี่น้อง
นี่ครับ เห็นบ่ หน่อไม้
เห็นครับ
เฮ้ย หน่องามๆ เลยครับ
เอาเยอะขึ้นดิ
ว้าว นี่ครับผม อีกหน่อหนึ่งครับ อยู่ใกล้ข้างกัน หน่อตัน นี่ครับผม กอเดียว 10 กว่าหน่อพี่น้อง เอ้ย เหลือแต่สิขาด เออ น้ำเกาะหัว นี่ครับผม ไปครับ ไปชมกันต่อครับผม ได้พอแล้วพี่น้อง ตอนนี้กำลังพากันเดินทางกลับครับ ออกจากป่าก่อน เริ่มสิมืดแล้วครับ ต้องมุด ต้องผ่านกอไผ่หลายอยู่พี่น้อง อึ๊บ ผ่าน มาได้แต่โต หมวกบ่มา เบิ่งพี่น้อง <laughs> ป่านี่ฮกแต่ข้างนอกครับ ข้างในนี่ แปนเอิดเติด เบิ่งครับ แปนเอิดเติดเลยครับป่านี่ ออกจากป่าก่อนพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ และอย่าลืมครับ กดติดตามให้ผมนำคันคาย ชาแนล และทีมงาน สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนครับ แม่บ้านเมื่อยแล้ว สวัสดีครับ